สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ หลังจากเกิดดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากที่มีครูเพลงคนหนึ่งนะครับ มาบอกว่า YouTube เนี่ยนะครับ ข้อยเนี่ยเป็นคนเปิดสร้างรายได้ให้กับบอสบิ๊กเองนะ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ บ่ขอบคุณข้อยติ คือบ่บอกถึงข้อยแน่ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ โกกินะครับ ก็ฟาดแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ ฟาดเดือดนะครับ บอกว่าถ้าไม่มีคนรู้จัก แต่รู้แค่วิธีสร้างรายได้ ไม่มีคนเบิ่ง สูสิได้ยอดวิว ได้มีคนรู้จักอยู่ติ พูดเหมือนคนอยู่ในป่า อาจารย์ที่พวกสูเคลม กูถามกลับเลยว่ามีคนติดตามเท่าไหร่ สร้างรายได้ได้กี่ล้านแล้ว สมคำคุยหรือไม่ ตอบกูมา กูรอฟัง ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ น้องโกกิครับ ฟาดเดือดแบบซี้นะครับ แล้วก็โพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะครับ บอกว่าที่เงียบนานไม่ใช่อะไรนะ กำลังคิดอยู่ว่าคนแบบพวกมึงต้องเจอกับอะไรดี ถ้าพร้อมไปออกโหนกระแส โทรมาได้เลยนะ จะเคลียร์คิวงานให้ ซั่นพี่น้อง ป๊าดพี่น้องนะครับ น้องโกกิท่าเดือดนะครับ ท่าออกโหนกระแสพี่หนุ่มกรรชัย ป๊าดพี่น้องนะครับ สูนคักสูนแน่ครับพี่น้องนะครับ น้องโกกิเนี่ยฟาดเดือดหลายโพสต์นะครับ แล้วก็หลายคอมเมนต์ครับพี่น้องนะครับ อ่านเนี่ยก็สิบ่เบิดนะครับ ฟาดในเฟซของน้องโกกิเองนะครับ นิษฐาวารุณนะครับพี่น้องนะครับ เดือดคักเดือดแน่ครับ หลายคนหลายท่านเห็นแล้วก็ตกใจนะครับ ว่าน้องโกกิไปรู้ไปเห็นอะไรมาหรือไม่นะครับ ทำไมถึงเดือดได้ขนาดนี้ครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็บอกว่าถึกใจนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าชอบโกกิในโมเมนต์นี้ซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าอดสวาแน่ ข้อยสูนนำซั่นว่าพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเขาต้องการอะไรหรอ มันคนละประเด็นเลยนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าครูเพลงพูดเรื่องประเด็นการสร้างรายได้ ฉันก็งง คนที่สอนทำไมคนติดตามน้อยจัง ส่วนคนที่ไปเรียนทำไมบอสบิ๊ก ถึงคนติดตามเยอะกว่า ข้อยก็งงซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่า คนละประเด็นเลย อย่าไปให้ค่าให้แสงคนแบบนี้ซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่า แต่ก่อนไม่เห็นพูด ทำไมมาพูดตอนนี้นะครับ พี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า มันไร้สาระจริงๆ นะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เรื่องแค่นี้ แค่เปิดสร้างรายได้ก็เอามาพูด ไร้สาระมาก เขาไปถึงใดกันแล้ว ซั่นพี่น้องนะครับ FC ท่านนี้ก็บอกแบบซี้นะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ FC ทางฝั่งบอสบิ๊กเนี่ยเดือดคักเดือดแน่ครับทุกท่านครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านอยากเห็นผู้ใหญ่บ้านไปโหนกระแสบ่ครับพี่น้องนะครับ ยกมือขึ้นครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องได้เอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ มาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ